ก็น่าจะเริ่มได้เลยเดี๋ยวเราเริ่มจาก แนะนำตัวก่อนนะฮะผมนายณัฐนนท์ นนทิสิทธิ์นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมสถาบันนวัตกรรมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์กรมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ชื่อยาวกว่าพิพิธภัณฑ์อีกนะครับผม แล้วก็
ดิฉันนะคะนางสาวธีรนาถมีนุ่นค่ะพันธรักษ์ปฏิบัติการนะคะปัจจุบันก็รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดทำนิทรรศการพิเศษในครั้งนี้ค่ะค่ะ
และเป็นผู้ที่จัดทำสูจิบัตรที่ตอนที่ลงทะเบียนเป็นมนกฤษณกาลีมาเลยนะเสร็จจากงานนี้แล้วทุกท่านเอาไปฝังไว้ข้างบ้านได้เลยนะครับผมเผื่อจะมีลูกหลานไปขุดเจอนะฮะจะกลายเป็นบุพเพสันนิวาส2อีกทีหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมและ เมื่อสักครู่
ค่ะ
พิธีกรก็แนะนำอาจารย์แล้วเดี๋ยวอาจจะจำหน้าอาจารย์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แนะนำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ได้
สำหรับท่านแรก
ค่ะ
อาจารย์
พี่ชัย
พิชัยแก้วขาวครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมพิชัยแก้วขาวนะครับเป็นคนปัตตานีโดยกำเนิดแต่คุณพ่อเป็นคนสทิงพระ นะครับไป ได้คุณแม่ที่ปัตตานี
เอาไปได้ที่ปัตตานีนะฮะ
นั่นก็เป็นทั้งเชื้อสายปัตตานีและเชื้อสายสงขลา
ลูกผสมนั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านที่สองเลยครับ
สวัสดีครับผมสมพงษ์พรหมณีครับ บ้านเดิมก็คนสงขลาเหมือนกันครับแต่ไปโตที่พัทลุง ก็เลยทำให้มีกริชสกุลช่างสงขลาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ พอสมควรก็เก็บมาหลายปีแล้วมีความชื่นชอบในเรื่องของกริชด้วยครับผม
และอีกท่านหนึ่งอายุน้อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมจิรวุฒิบุญรัศมีครับปัจจุบันก็เป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากองผังเมืองนะฮะก็
ครับ
เป็นคนหาดใหญ่หาดใหญ่นะเขาใช้สำเนียงหาดใหญ่แต่ว่าก็ ศึกษาภาษาสงขลาด้วย ครับก็อายุน้อยที่สุดเพราะว่าเพิ่งชอบเป็นรุ่นหลังเลยครับครับ
เหมือนผมเลยนะอายุน้อย100 ล้านนั่นคือหนี้นั่นเองนะครับผมและท่านแรกเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาเลยไหมฮะว่างานนี้เป็นมายังไงครับขอเชิญพันธลักษณ์ครับผม
ได้ค่ะ อ๋อตอนนี้เป็นวิทยากรใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ครับผมตอนนี้ขอโยนคำถาม
รับบทบาทเป็นวิทยากรนะคะจริงๆตัวต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าตัวนิทรรศการครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นได้อย่างไงนะคะเพราะว่ามีโอกาสครั้งหนึ่งนะคะได้ร่วมงานกับอาจารย์พิชัยนะคะในการทำทะเบียนกริชนะคะที่พระราชวังสนามจันทร์ในครั้งนั้นนะคะก็ได้รับเขาเรียกว่าความรู้นะคะแล้วก็ประสบการณ์มาจากอาจารย์อย่างมากมายเลยนะคะแล้วก็เล็งเห็นว่าความรู้ตรงนี้มันควรที่จะถูกเสนอออกไปนะคะมากกว่าที่จะอยู่แค่ในหน้างานวิจัยนะคะจึงเป็นที่มาของการจัดทำนิทรรศการพิเศษกริชสกุลช่างสงขลาวิวัฒน์ศาสตราวุธคาบสมุทรไทยนะคะที่ใช้คำว่ากริชสกุลช่างสงขลา กริชชื่อนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกัน ล้วงลึกนะคะกับท่านวิทยากรว่าทำไมถึงเป็นชื่อกริชสกุลช่างสงขลานะคะแล้วก็วิวัฒน์ศาสตราวุธคาบสมุทรไทยนะคะจุดประสงค์นะคะก็คือต้องการที่จะสื่อสารออกไปว่าแม้ว่าอย่างที่เรารู้กันว่ากริชนะคะเราเป็นอิทธิพลที่มาจากดินแดนชวานะคะอินโดนีเซียนะคะ แต่มันมีการพัฒนานะคะพัฒนารูปแบบนะคะจนเกิดขึ้นเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของภาคใต้นะคะก็คือกริชสกุลช่างสงขลานะคะจึงใช้คำว่าวิวัฒน์ศาสตราวุธคาบสมุทรไทยก็คือคาบสมุทรภาคใต้ของเรานี่เองค่ะ
ก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์งานของเราใน วันนี้แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขอโยนคำถามแรกเลยดีกว่าให้กับอาจารย์พิชัยก่อนเลยนะครับว่าอาจารย์ ช่วยพูดถึงการเข้ามาของกริชในมาจากไหน มาโดยใครอะไรยังไงแล้วก็เข้ามาสู่แหลมคาบสมุทรสงขลาเนี่ย ยังไงครับผม คร่าวๆ
ครับสวัสดีครับคือก่อนจะกล่าวเรื่องกริชก็กล่าวถึงภูมิหลังของภูมิภาคนี้หน่อยนะครับอันทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียและในพื้นที่ภาคใต้ของเรานี่ในสมัยอาณาจักรศรีวิชัย การนับถือก็เป็นนับถือแบบพุทธมหายานกับฮินดูผสมกันอยู่ส่วนในอินโดนีเซียก็เหมือนเรานั่นแหละครับ คือตอนนั้นอิสลามยังไม่เข้ามาในยุคอาณาจักรศรีวิชัย นั้นพอมาถึงระยะในอาณาจักรศรีวิชัยล่มสลายก็เกิดอาณาจักรใหม่ขึ้น ในเกาะชวา นั่นคืออาณาจักรมัชปาหิตหรือมายาปาหิต มายานั้นแปลว่าต้นมะตูม ปาหิตนั่นแปลว่าขม อาณาจักรมะตูมขม อาณาจักรมัชปาหิตเนี่ยเป็นอาณาจักรที่มีความเป็นฮินดูสูงแต่ไม่ก็มีพุทธมหายานปนอยู่ในฮินดูของมัชปาหิตอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการเกิดกริชก็เกิดขึ้นในยุคอาณาจักรมัชปาหิต นะครับอาณาจักรมัชปาหิตเนี่ย ก็คือยุคที่เกิดนิทานอิเหนาดาหลังที่เราเอามาเรียนในวรรณคดี นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาบุตรบาไปเสี่ยงเทียนไหว้พระปฏิมาเด็กยังงงครูยังงงเพราะว่านึกว่านิทานอิเหนานี่คือของอินโดนีเซีย
ใช่
อินโดนีเซียนี่ก็เป็นอิสลาม
ใช่
กลุ่มใหญ่ของโลก200 กว่าล้าน300 กว่าล้าน ทีนี้ก็ให้เข้าใจว่าในยุคที่นิทานอิเหนาเกิดในอินโดนีเซียหรือชวายังเป็นฮินดูยังเป็นพุทธมหายานยังนับถือพระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์ นะครับพระนิทานอิเหนาเลยไหว้พระปฏิมาอยู่เพราะฉะนั้น คุณครูอธิบายให้นักเรียนเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่ว่าที่คุณครูไม่อธิบายเพราะคุณครูก็ไม่ได้เข้าใจภูมิหลังนั้นด้วย <laughs> ก็เลยงงกันไปทั้งครูทั้งเด็ก
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วกริชมันเกิดขึ้นในวัฒนธรรมฮินดูใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ ฮินดูของชวานะครับ
ใน ของชวา
ค่ะ
ฮินดูในไม่ใช่ฮินดู
นั่นเองนะ
ค่ะ
อินเดียนะฮินดูชวา
อ๋อ
ทีนี้
เราต้องแยกกันนะครับผม
แยกกันนะครับคือฮินดูในอินเดียนะเป็นต้นกำเนิดแต่ว่าอินเดียแพร่เข้ามาในชวาแล้วก็เริ่มวิวัฒนาการกลายพันธุ์บางอย่างก็เหมือนอินเดียบางอย่างก็เหลือมากไปกว่าอินเดียบางอย่างก็ไม่เหมือนอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าฮินดูที่มัน
ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ
ตามรูปแบบนะครับ
ผมจะใช้ประมาณว่าในอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเดิมของเขาอยู่แต่พอวัฒนธรรมของอินเดียเข้าไปเนี่ยก็เอาไปครอบวัฒนธรรมของ
ครับครับ ครับ อ่า ใช่
อินโดอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นอัตลักษณ์ของ
ใช่ครับ
อินโดไป
ครับครับครับคือเอาอย่างนี้นะผมจะอธิบายง่ายๆนะใช้ทฤษฎีง่ายๆว่าวัฒนธรรมของบ้านเราหรืออินโดหรืออะไรในอดีตก่อนที่จะพบกับบุคคลภายนอกหรือคนจากข้างนอกยังไม่เข้ามารู้จักเราเลยวัฒนธรรมก็เหมือนน้ำในแก้วหนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้ว
น้ำครึ่งแก้ว
แต่มันใสสะอาดคือเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ปนของเพื่อน เพราะในอินโดก็เหมือนกันในยุคแรกก็ใสคือไม่พบอินโดไม่พบอินเดียอะไรก่อน
ครับ
ทีนี้พออินเดียเข้ามาในยุคอินโดสมมติอินโดเป็นสีแดงก็หยดลงในน้ำใส น้ำใสก็อยากโดนสีแดงที่หยดก็คือลัทธิอินดูความเชื่ออินดูที่ลงไปมันก็เริ่มเป็นสีชมพูแต่มันยังไม่แดงเพราะมันเริ่มต้น ก็หยดไปนานๆมันก็แดงมากขึ้นนะขึ้นเพราะสีแดงมันลงไปมากขึ้นมาสักระยะหนึ่งพุทธมหายานเข้ามาอีกเป็นสีเหลือง
ชมพูระเรื่อ อ่า
ก็หยดลงไปในน้ำแดงนั่นแหละเหมือนกันน้ำแดงก็หยดอยู่อีกน้ำเหลืองก็หยดมันก็ไม่เป็นแดงไม่เป็นเหลืองมันอาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีส้มหรืออะไรนั่นวัฒนธรรมมันเป็นอย่างนั้นพอมาอีกยุคหนึ่งหลังจากมัชฌิมล่มสลายเกิดอาณาจักรใหม่ในสมัยมะละกาแตกที่อันบูเกอร์จากโปรตุเกสก็มาตีก็เกิดอาณาจักรใหม่ขึ้นในชวาในสุมาตราก็คืออาณาจักรมะตารัม
ครับ ครับ
ในยุคมะตารัมเนี่ยเริ่มเป็นอิสลามแล้วมันอิสลามก็คือวัฒนธรรมสมมติเป็นสีเขียวก็ปนลงไปในแก้วนั้นแหละแก้วเดิม
ครับ
นั้นแก้วเดิมที่มันมีเป็นน้ำใสเป็นน้ำสีน้ำตาลเลยตอนนี้เพราะเนื่องจากมีชมพูบ้างมีเหลืองบ้างพอเขียวเข้าไปอีกก็ไม่รู้ออกเป็นสีอะไรเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมใน
อืม
ทั้งอินโดนีเซียภาคใต้เราหรือในที่ไหนๆเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทำนองเดียวกันว่าขออย่าได้ชาตินิยมเกินไปว่าวัฒนธรรมของเราคิดเองหมดทุกเรื่องนั้นวัฒนธรรมก็เหมือนน้ำครึ่งแก้วเท่านั้นเองแต่น้ำเต็มแก้วของเพื่อนครึ่งหนึ่งเอามาเป็นวัฒนธรรมเราทั้งหม่ด
ใช
ค่ะ
นั้นก๋วยเตี๋ยวเอ่ยรถเมล์เอ่ยดราม่าเอ่ยนี่เป็นคำไทยไปแล้วตอนนี้นึกออกไหมรีไซเคิลอะไรเนี่ยนะมันปนเข้ามาอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วช่วงกฤษเข้ามานี่เป็นช่วงประมาณไหนได้ครับ
ช่วงกฤษของเรานี่หลักฐานชัดชัดที่เป็น รูปธรรมอาจจะเป็นเอกสารของลาลูแบ หรือว่าตามรูปจิตรกรรมฝาผนังตามโบสถ์ในสมัยอยุธยาของวัดต่างๆนะมีคนถือกริชมีเสี้ยวกลางถือกริชอยู่ที่บานประตูอะไรพวกนี้นะ
อันนี้อาจารย์หมายถึงเข้าไปสู่ภาคกลาง
ภาคกลางแล้วในภาคมันก็ก่อนจะถึงภาคกลางต้องถึงภาคใต้ก่อน
มันมาภาคใต้ก่อน
ค่ะ
เพราะสถานีรถไฟก่อนจะถึงโกโลกต้องถึงโคกโพก่อน
ครับผม
ค่ะ
มันก็เดินอย่างนั้นเราจะขึ้นไปกรุงเทพมันต้องถึงชัยยาก่อน
ครับ
ค่ะ
แต่ผมนั่งจากหาดใหญ่ไปลงดอนเมืองเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้
สมัยใหม่
ข้ามไปเลย
ก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
<laughs> ทีนี้ การที่เราพบหลักฐานพวกนี้นะ มันก็จะบอกว่าในสมัยอยุธยากลางๆนะ เรามีการใช้กริชกันในประเทศไทยแล้วเอาง่ายๆคือภาคใต้ก็ใช้ภาคกลางก็ใช้อยู่แล้ว ทีนี้ กริชในยุคแรกๆที่เข้ามานี่ก็คือเป็นนำเข้ามาจากชวาวัฒนธรรมชวาทั้งหมดทีนี้เมื่อเป็นกริช เข้ามาเนี่ยกริชมันมีคติจากคติฮินดูที่เคยเป็นฮินดูก่อนเพราะฉะนั้นกริชเนี่ยด้ามกริชเนี่ยมันมีเทพของฮินดูอยู่
ครับ
เทพที่สำคัญคือองค์พระอิศวรหรือพระศิวะ
พระศิวะ
นะอาจจะเป็นปางสำคัญคือปางพระไพรวะหรือพระพิราพปางนี้ดุร้าย
ที่ครูโขนละครนับถือกันนะ
น่าเกลียด ครับผมยาวเล็บยาวมีเขี้ยวเปลือยกายนะครับจริงๆนะ แล้วก็ อยู่ที่ด้ามกริช แต่ว่าเพราะว่า ยุคเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามนั้นมันอาจบางอย่างมันจะขัดต่อหลักศาสนาอิสลามเขาก็ปรับรูปแบบนั้นกริชบางสกุลเนี่ยจากเทพที่เห็นเป็นหน้าเป็นตามีจมูกปากมีมือมีเท้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นมองเหมือนกับหัวมัน
เดี๋ยวเอาอย่างนี้กว่า
มองเหมือนกับลูกไก่เพิ่งเกิด
ประเด็นทฤษฎีวิวัฒนาการเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
ค่ะได้
เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่หลักฐานดีกว่า
ค่ะ
โอเค
หลักฐานที่เราเจอว่า
เดี๋ยวจะเอาตรงไหนเอ่ยเอาภาคใต้เอาภาคกลาง
เอาภาคใต้ดีกว่าเพราะว่างานของเราวันนี้เน้นสกุลของช่างสงขลาโดยเฉพาะ
ค่ะ ชัดลงไปเลยค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ครับ
มีกัน3 คนเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าผมคนเดียวรุ่งเลยผมว่ายังไม่หมดนะ
เดี๋ยวจะขอเชิญคุณจีรวุฒิค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว ให้คุณจิราวุฒิดีกว่าเรื่องหลักฐาน
เป็นผู้ให้ข้อมูลดีกว่าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าทุกท่านอยากเข้าใจมากขึ้นนะคะเปิดสูจิบัตรที่เราให้ไปนะคะที่ทุกท่านได้รับนะคะดูไปพร้อมกันก็ได้อาจจะมืดสักเล็กน้อย
ครับ และที่อาจารย์แจกเป็นชีทด้วยนะ
ค่ะที่อาจารย์แจกเป็นชีทด้วยนะคะ
ครับก็สำหรับภาคใต้เราก็จากการค้นคว้าของอาจารย์พิชัยนะฮะก็เริ่มต้นก็คือ ในสงขลานี่แหละก็คือตรงหัวเขาแดงเนี่ยฮะก็คืออย่างที่บอกคือกริชมันเป็นของนอกแต่ว่ามันเป็นคำถามว่าทำไมไอ้กริชที่มันลักษณะเหมือนยักษ์แบบที่นั่งค่อมๆเนี่ยถึงมาปรากฏที่สงขลาถ้าเราไปกางแผนที่โลกฮะจะเห็นเลยว่าไอ้เมืองสาเล่นี่อยู่ตรงชวากลางเนี่ย คือทำไมต้องมาโผล่ที่นี่ที่เดียวทำไมไม่พบที่กลันตันเอ่ยหรือไม่พบที่ยะโฮไม่พบที่ปาหังไม่พบที่สิงคโปร์แต่มาพบที่สงขลา
ครับ
ประวัติศาสตร์เนี่ยได้บอกเลยว่าชัดเลยว่าเพราะว่า ตระกูลดาโตะโมโกลเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเป็นชาว โมโกลก็คือเป็นโมโกลพ้นทะเลก็คืออาจจะเกิดเป็นชาวเปอร์เซียตุรกีคือโมโกลเนี่ยผสมกันนะฮะระหว่างเปอร์เซียตุรกีแล้วก็อินเดียแล้วก็มาก็ค้าขายหรือว่าทำการค้ามาจนถึงชวาด้วยแล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องการ colonize ก็คือการล่าอาณานิคมของดัชท่านก็เลยอพยพเอาครัวของท่านมากันเป็นกองเรือนะฮะ
ครับ
มาขึ้นฝั่งที่ตรงนี้
หัวเขาแดง
เขาแดงแล้วได้รับตำแหน่งดาโตะโมโกลคือโมโกลเนี่ยมันเป็นชื่อของชาติพันธุ์แต่ดาโตะเนี่ยเป็นภาษามลายูแปลว่าท่าน ก็คือถ้าเทียบกับตำแหน่งก็คือเหมือนกับตาโตท่าเป็นเหมือนท่าหน้าคือเป็นข้าหลวงของสยามเพราะตอนนั้นสงขลาเนี่ยเหมือนกับขึ้นอยู่กับอยุธยาก็จริงมีอำนาจอิสระบ้างแต่ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับอยุธยาเพราะเราเหมือนกับ
ครับ
กษัตริย์โมโกตาโตโมโกเนี่ยท่านก็ถือว่าท่านเนี่ยมาพึ่งพระบรมโลที่สมภารก็ถือว่าก็ขึ้นอยู่กับ
ครับ
กับอยุธยาปรากฏว่า เมืองสาเล่เนี่ยก็ใช้กิจจริบอลเนี่ยที่ดูตามสูติบัตรเนี่ยจะชัดเลยพอมาขึ้นที่นี่ปุ๊บก็เป็นหลักฐานว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมาเกิดกิจ สงขลาอยู่ไอ้รูปแบบยักษ์นั่งค่อมอยู่ที่นี่
อืม
แล้วอีกหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือที่อาจารย์พบก็คือที่ ภาพลายรดน้ำตู้พระธรรมใช่ไหม
สมัยสมเด็จพระนารายณ์
สมัย สมเด็จพระนารายณ์
ร่วมสมัยกันเลยครับ
ครับเป็นรูปของชาวมุสลิมนะฮะโพกหัวแบบโมโกนะคือโมโกเนี่ยโพกหัวนะคือถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยอาจจะโพกผ้าแบบผ้าปิดสเปแบบมาเลเซียแต่ภาพนั้นอ่ะเป็นภาพแบบมุสลิมแบบเปอร์เซียโมโกเลยแต่ว่า ทั้งผ้าโพกหัวและชุดเนี่ยเป็นแบบตะวันออกกลางแต่ปรากฏว่าท่านน่ะกริดซึ่งกริดเนี่ยในตะวันออกกลางรูปแบบนี้ไม่มี
ไม่มี
ก็ชัดเลยว่าคนนี้สันนิษฐานว่าก็คือเป็นดาโตโมโก
อืม
นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอลูกแคน ขอกริดทั้งสองเล่มในยุคอยุธยาที่ แบบที่ดาโตมงคลเหน็บเหมือนภาพไหลรดน้ำนะ
โอ้ยิ่งใหญ่มากนะคะ
เราพบ ในรูปทะเลสาบสงขลา
มีตัวอย่างด้วยนะฮะ
ใช่มีตัวอย่างนะคะ
นี่ฮะ
ให้ผมช่วยถือให้ก็ได้ครับผม
เริ่มแรกนะฮะก็มาแบบนี้คือแบบนี้คือวัฒนธรรมแบบชาวาเลยไม่มีบ้านเรายังไม่ทำให้ localize คือวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยยังไม่เริ่มสักพักเนี่ยคือตะโต๊ะบะโกเนี่ยพกกิจแบบนี้แล้วก็ภาพที่เราไปเจอที่หน้าตู้พระธรรมเนี่ยลายรดน้ำเนี่ยแบบนี้เลยเหมือนเปี๊ยบ ฝักด้ามเหมือนเปี๊ยบก็คือช่างเขาไม่ได้แบบไม่เคยไม่เห็นนะเคยเห็นและเคยสัมผัสเพราะทุกอย่าง มิติมุมมองเนี่ยเหมือนชัดนี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าไอ้กริชสกุลช่างเจริบอลเนี่ยที่อยู่ในชวากลางเนี่ยมาปรากฏที่สงขลาแล้วก็ไปปรากฏที่ กรุง อยุธยาด้วยเพราะอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีการตีเมืองแตกกันตอนนั้นก็ถูกเทครัวไปที่นู่นเขาไม่ได้ฆ่าเจ้านายเขาไม่ได้ฆ่าคนทั้งหมดนะฮะเพราะถือว่าเป็นไพร่พลเนี่ยก็ถือเป็นกำลังของเมืองต่อมาเนี่ย
ครับ
ก็มีการพัฒนาการก็คือของมันมาแล้วเนี่ยพอเริ่มแบบคนชาวบ้านเขาอยากมีบ้างเขาก็เริ่มแกะแล้วคนที่แบบก็เริ่มแกะก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยคือศิลปะฮะมันไม่มีความตายตัว
สังเกตนะครับ อันนี้จมูก มันอาจจะมองไม่เห็นสีดำนะ
จมูกแฟบนิดนึง
จมูกสั้นเหมือนบุคคลที่นั่งเหมือนเราเนี่ยนะ
ครับ
อีกเล่มหนึ่งจมูกยาวออกมาแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะครับ สงสัยอีกนิดนึงมันจะมีหัวอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบหัวเปลือยๆที่เขาเรียกว่าหัวลูกไก่อะไรอย่างนั้นอันนั้นอันมาก่อนหรือหลังอันนี้ครับ
อันนี้หลักฐานตรงนี้เรายังไม่ชี้ชัดแต่ว่าหัวลูกไก่นี่ต้นกำเนิดมันเกิดที่เกาะสุมาตรา
อ๋อ
นะครับเริ่มแรกเข้ามาในบ้านเรา นะครับ
หัวลูกไก่นั้นถ้าเกิดให้ผมดูนะในคนที่ไม่มีความรู้เลยก็จะเหมือนกับศิวลึงหรือว่าปลัดขิกนั่นเองซึ่ง
จริงๆมันก็ยังเป็นศิวลึงอยู่ตลอดเขียนทุกเล่มเนี่ยตรงนี้คือศิวลึงนะตรงเขาเรียกว่าลูกแก้วไอ้ลูกหมากลูกหมากก็คือศิวลึงเนี่ยกลมๆต่อให้พัฒนาการด้านแบบยุคไหนก็ยังมีความเป็นศิวลึงอยู่ตรงนี้เพราะกิจมาจากวัฒนธรรมฮินดู
อ่า
ฮินดูค่ะ
เป็นปฐม
แสดงว่าผมเข้าใจถูกมาตลอด ยินดีกับตัวเองมากเลย
เมื่อกี้คุณจิรวุฒินะคะกำลังบอกเราว่า จริงๆแล้ววัฒนธรรมการใช้กริชในพื้นที่ของสงขลาเนี่ยเป็นไปได้มากเลยที่เราจะรู้จักการใช้กริชมาจากผู้นำที่เข้ามาจากชวานะคะก็คือท่านดาโต๊ะโมกอนนะคะแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึง
ครับ
บุตรชายของท่านคือท่านสุลต่านสุไลมานนะคะ
ก็คือเสริมคุณ แม่นนิดนึงนะ
ครับ
คือตัวนี้ที่ทำให้เรามั่นใจมากคือ ในมาเลเซียไม่มีเป็นมรดกของคนมาเลเซีย
อืมหาไม่ได้
ถ้ามีอยู่ด้วยในมาเลเซียเขวเลยนะครับเขวเลยแต่ปรากฏว่ามรดกของคนรอบลุ่มทะเลสาบสงขลาพบกริชนี้
ครับ
ค่อนข้างถี่ อันนี้ตัวล็อกสเปคมาแล้วตัวล็อกพื้นที่นะครับถ้าในมาเลเซียมีแบบนี้อยู่ด้วยของโต๊ะของทวดเป็นร้อยปี อธิบายไม่ได้แล้วว่ากริชสงขลามันเกิดตรงไหน
พูดกันเป็นภาษาวิชาการคือกลุ่มประชากรถ้าเวลาทำวิจัยกลุ่มประชากรตรงนี้มันถี่แสดงว่ามันมีนัยยะสำคัญบางประการอยู่นั่นแหละเลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะอาจารย์เขาก็เลยเกิด ข้อคิดบางอย่างว่าน่าจะเกิดจากที่นี่นั่นเอง